สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ซีบายเกมเมอร์นะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมคนนี้เลยฮะ ผมบอกไปแล้วใน part ที่แล้วว่าวันนี้ผมจะพามาดูตัวที่ผมเคยเล่นมาแล้ว ไอตัวที่ผมเคยเล่นมาแล้วเนี่ย อยู่ S5 เซิร์ฟมิวทูครับ จะมา รีวิวมิวทูนะ ไม่ใช่มิวทูอ่ะ แต่รีวิวมิว มิวเฉยๆนะ <coughs> วันนี้วันที่ 7 นะสำหรับตัวนี้ เห็นไหมวันที่ 7 อ่ะ ผมได้รับมิว หินเมกาอีก 15 อัน แล้วก็ Electric Ball 1 อันนะ แล้วก็หินเนี่ย ผมจะบอกว่ามันทำอะไรได้ หินสีฟ้าเนี่ย นี่ครับคือมิว มิวนะ เป็นโปเกมอนพลังจิต ให้ดูหน้าอีกที หน้ามันพองแบ๊วมากเลยอะ อยากเอามาเลี้ยงที่บ้านสักตัว ถ้าเอามาเลี้ยงได้ก็ดีสิ มันก็จะเป็น โปเกมอนที่หายาก ที่ถูกแก๊งล็อกเก็ตเอาไปดัดแปลงนะ ผมจะบอกว่าเนี่ย ผมได้เพชร 60 ต่อวันเนี่ย ได้มายังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก ก่อนอื่นผมขอเช็คอินก่อน นี่ครับ ไอตัวนี้ผมเติมนะ อย่างที่บอกไปแล้วใน part ที่แล้ว ว่าเนี่ย ตัวเนี้ยผมเติม แต่เติมไปครั้งเดียว ครั้งที่แล้วผมก็บอกนะ เวลาใช้แมวนำโชคเนี่ย เราต้องเสียสละเพื่อการเลื่อนเวลหน่อย อย่างที่ผมเคยพูดนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเริ่มกันดีกว่า เห็นไหม ไอ อะไรวะ เนี่ย ไอตัวมังกรของผมเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ ร่างแรก ชิโตะคางิ เนี่ย กลายเป็นลิซาดอนแล้ว เนี่ย ไอตัวเนี้ยของผมกลายเป็นลิซาดอนแล้ว นี่ครับ ที่ผมจะไปจับ part หน้าผมจะไปจับให้ดูแล้วกัน นี่คือจูไคครับ นี่คือจูไคเนี่ย ร่างสามมันคือจูไค แต่ผมจะพาไปจับร่างแรกก็คือไอตัวเนี้ย อย่างที่เห็นครับ กลุ่มของผมเหรอ นี่ไง มีลิซาดอน แล้วก็ เนี่ย ก็เดี๋ยวจะเป็นจูไคแล้วล่ะ แล้วก็มีเนี่ย เห็นไหม ไอเนี่ย ตัวพืชพิษเนี่ย เนี่ย แล้วดูพลังต่อสู้ของผมนะฮะ 47,000 อ่ะ แค่มีไอ้3ตัวเนี่ย ผมจะดูว่าผมทำอะไรกับมันไป ค่าความสนิทนะ ผมอยู่ที่ 20 การจะทำลาย ไอเนี่ย ค่าความสนิทอ่ะ 20 ก็คือเรามีไอเนี่ย เราต้องใช้เพิ่มมาด้วยครับ ทูบลึกลับ เราจะหาได้จากไหนครับ ท่านเห็นด้านบนไหม เนี่ย ด้านล่างรูปมันอ่ะ มันจะเขียนว่าหาดแห่งแสงฮีโร่ ก็คือด่านพิเศษนั่นเองครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะพาเราไปเลย เห็นไหม นี่คือด่าน6แล้วมันก็มีอันนี้ด้วย ถ้าเราเล่นไปตาหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้นะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ถ้าเป็นด่านพิเศษเนี่ย มันจะเล่นได้วันหนึ่งอ่ะ 3ครั้ง แต่ถ้าเป็นด่านธรรมดาที่ใช้6พลังงานเนี่ย มันจะเล่นได้ตลอดนะ เดี๋ยวผมลองใช้บัตรกวาดล้างนะ ผมขี้เกียจสู้อ่ะ นี่ครับ กวาดล้างเนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหม มันก็ได้ของรางวัล ได้ EXP 12 อันนี้เป็นด่านพิเศษไง เราก็ไม่ต้องไปเสียแรงสู้ครับ เนี่ย แล้วมันก็มีบอกด้วยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผมเลื่อนเวลแล้ว ผมแค่ใช้บัตรกวาดล้างเนี่ย แล้วมันก็มีรูปเนี่ย ทูบลึกลับยังขาด3อัน ก็แปลว่าผมยังขาดอีก3อัน ครั้งสุดท้ายเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผมก็ เนี่ย หมดแล้ว ก็เล่นไม่ได้แล้ว แล้วรอวันพรุ่งนี้ โปเกมอนที่ผมจะปั้นต่อไปก็คือนี่ครับ นี่เลยครับ นี่คือไอ้เข้บางบ่อนะ <laughs> ผมพูดเล่น ผมไม่รู้จักชื่อมันอะ นี่ครับ skill ไอ้พวกเนี้ย เห็นไหม ผมจะอัพตันตลอดเลยนะ เนี่ย เห็นไหม 30 30 ไอ้นี่ อันนี้เป็น skill ใหม่นะ ตอนผมทำลายค่าความสนิท 20 speed boost นี่ถือว่าดีมากนะสำหรับจูไคเนี่ย เพราะว่า speed boost ของจูไคก็คือเวลาเราใช้ไปเนี่ย เวลามันจูไคเนี่ยโจมตีไปแล้วใช่ไหม แต่มันยังอีกไกลอ่ะกว่าจูไคจะมาโจมตีได้อีก แต่ speed boost เนี่ยเรามีโอกาสโจมตีแล้ว เราก็โจมตีอีกครั้งได้ ไม่ต้องรอไป turn ไกลๆฮะ ไม่ต้องรอแบบตาสองตากว่ามันจะมาโจมตีได้อ่ะ วันนี้ผมจะรีวิวมิวใช่ไหมมาถึงพระเอกของเรา นี่คือมิวครับ อ้าว พัฒนาร่างเป็นมิวทูไม่ได้อ่ะ โอ้ย เสียดายเสียดาย ถึงว่ามิวทูมันหายากมันจะให้ง่ายขนาดนั้นได้ไง แต่ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยครับ มาดูที่ stat มันครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นรูป หกเหลี่ยมเนี่ย นั่นแหละ stat ของมันมากกว่าตัวอื่นอีกนะ มิวเนี่ย ผมขอ up level มันก่อน ผม up ให้เลยนี่ up ไป21เลยอะ stat มันเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นหกเหลี่ยมนะ มันจะมากกว่าตัวอื่นอะ เห็นไหมวงสีฟ้ารอบนอกเนี่ย ก็คือมันไปได้ถึงจุดจุดนั้นครับ แต่ไอ้สีเหลืองเนี่ยก็คือปัจจุบันที่มัน stack มันยังอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเรา up ไปเรื่อยๆเนี่ย stack มันจะไปอยู่เนี่ยสีฟ้า สีฟ้าสีเขียวเนี่ยแหละ วงนอกสีเหลืองเนี่ย ดูครับเนี่ย ดูลิซาดอนผม แค่นี้เอง แล้วไปดูจูไคเฮ้ย ไม่ใช่ไปดูมิว แตกต่างมาก วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ้นี่นะ เนี่ย ไม่ใช่ถุงตังนะ ถุงตังผมเคยรีวิวไปแล้ว นี่ผมจะมารีวิวนี่ หินทักษะลัด ทุกท่านคงอาจจะสงสัย มัน ถึงเราได้มาเราจะใช้ได้ตอนเทรนเนอร์เราเวล 30 นะ ผมจะลองใช้กับมิวนะ พระเอกของเรา นี่ครับ ท่านกดมาที่ฝึกครับ นี่มาที่ฝึก มาที่ฝึกนะ แล้วก็มันจะมี2บนอ่ะ ที่เขียนว่ารวมกับค่าพลังเนี่ย ผมย้ายไปมาเนี่ย นี่คือรวม เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันทำอะไรได้เนี่ย รวมเนี่ย แล้วผมจะสอนหาบัตร EXP นี่ครับมาที่ค่าพลัง ท่านเห็นด้านล่างไหมมันจะมี 10/1 เนี่ย ก็คือเห็นเรามี 10 ก้อน ใช้ล้าง stack ของมิวเนี่ย ใช้ 1 ก้อน เราสามารถล้างและข้ามขีดจำกัดได้ก็คือ มันจะขึ้นสายฟ้าครับ ถ้าผมโชคดีผมก็อาจจะขึ้นสายฟ้านะ โอ้ขอโอ้ย ค่า Attack อีกหน่อยเดียวเอง Stat เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าได้สายฟ้าก็ดีหน่อยอ่ะ เอาเป็นตัวไหนดีอ่ะ มันน่าจะมี เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ไอ้เคผมเนี่ย เห็นไหม ค่า defense ผมเนี่ย ขึ้นไฟฟ้า เนี่ย แล้วผมก็สามารถล็อกได้เนี่ย เห็นไหม มันจะมีรูป เนี่ย กุญแจล็อกได้ ถ้าเราล็อกเนี่ย ถ้าเราไม่ล็อกนะ เห็นไหม ใช้ล้างเนี่ย 50 เพชร หรือว่าถ้าเรามีหินสีฟ้าเนี่ย ก็คือใช้1อัน แต่ถ้าเราล็อกไปอันนึงเนี่ย มันจะ คูณไปนะก็คือ2อ่ะก็ ไม่ใช่คูณ2นะก็คือเนี่ยจะใช้ก้อนเดียวหรือใช้50เพชรเนี่ยก็เพชรก็จะใช้100หรือว่าหินสีฟ้าใช้2อันนั่นเอง เนี่ยถ้าได้ไฟฟ้าขึ้นแบบเนี้ยแนะนำให้ล็อกไปนะ มันจะดี ส่วนจูไคเนี่ยมันก็ stat มันดีอยู่แล้วผมยังไม่เคยล้างเลยนะแต่เนี่ยลิซาดอนผมเนี่ยล้างไปหลายครั้งแล้วเน่ามากบอกตรง skill นี่เน่ามากต่อไปผมจะปั้นในตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่แรงตัวหนึ่งสำหรับธาตุไฟฟ้าเพราะมันมี skill ที่หลากหลายครับไม่ว่าจะเป็น skill น้ำแข็งครับเนี่ย skill ไฟฟ้า มี skill ไฟด้วยปลดล็อกตอน ค่าความสนิท20พัฒนาร่างเป็นไอ้นี่ได้ครับผมก็ไม่รู้อะไรตัวอะไรเหมือนกัน เล็กทิกไว้มั้งไลท์อะไรเนี่ยแหละ ก็ถือว่ามิวผมยังไม่ข้ามขีดจำกัดนะแต่ stat ที่ออกมาครั้งสุดท้ายเนี่ยดีนะค่า Attack ดีอยู่ ทุกท่านเคยเห็นในตัวนี้ไหมก็มันอยู่ในภาคไหนเนี่ยแหละนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ <laughs> ลืมละ อันนี้ชิโกะทางนี้เนี่ยค่า life ของผมเนี่ยขึ้นไฟฟ้าแล้วผมก็ล็อกมันไว้เพื่อไม่ให้ไปเปลี่ยนมันถ้าเราล็อกไว้เนี่ยแล้วเรา ใช้หิน2ก้อนหรือว่าใช้100เพชรไปเนี่ยแล้วพอมันรีอีกรอบอะค่า life เราจะไม่รีใหม่ครับมันจะอยู่แบบนี้ ทุกคนเข้าใจแล้วนะ ก็มีตัวที่เกือบข้ามขีดจำกัดหลายตัวอยู่นะของผมอะ นี่ครับก็เนี่ย กิราโดส นั่นเองที่เติมครั้งแรกอะเติมเท่าไหร่ก็ได้มันจะได้มานะ เห็นไหมพัฒนาร่างเมกาอย่างที่ผมบอกเลยเนี่ยใช้หินเมกาเนี่ย ไม่ใช่ละใช้หินเมกาเนี่ย150อันค่าความสนิท30เวลอะไรก็ว่ากันไปส่วนในตัวนี้ พัฒนาร่างเมกา30นะแต่ถ้าเป็นลิซาดอนมันก็ เลเวล30เหมือนกันนั่นแหละถึงจะพัฒนาร่างได้เห็นไหม ค่าความสนิทต้องการ30นะ ค่าความสนิท30เนี่ยผมไม่รู้มันทำลายยังไงนะสิแต่หินเมกา150อันชัวร์ครับ นี่คือจูไคที่ผมจะปั้นในหลายๆแบบนะ เพราะว่ามันมี stat รู้ไหมทำไมผมจับมาหลายตัว เนี่ย ร่างแรกของจูไคเนี่ยรู้ไหมทำไมผมจับมาหลายตัว มาดูนี่ครับ มาดูนี่ อย่างที่ผมเคยบอกว่าผมจะมารีวิวนิสัยนะ เนี่ย เห็นไหมลิซาดอนผมอะนิสัยเนี่ย อยู่ตรงรูปเนี่ย stack หกเหลี่ยมเนี่ย ที่มันเขียนว่านิสัยเนี่ย นิสัยตัวนี้ก็คือหนักแน่น ก็คือนิสัยมันเนี่ย มันจะเกี่ยวกับพวกนี้ครับ เนี่ย ข้างหลังมันเนี่ย ก็คือ defense เราก็คือป้องกันนั่นเอง-10ครับ ก็คือลบพลังป้องกันเราอะ10แต่มันก็มีผลดีก็คือมันบวก Special Attack ให้เราบวก10นี่ครับ นิสัยมัน แล้วมันก็จะมี skill ครับ skill มันอาจจะเป็นดวงนะว่าจะออกหรือไม่ออกเนี่ย skill ด้านล่างนิสัยเนี่ย ก็ไปอ่านกันได้นะ แต่ละตัวไม่เหมือนกัน เนี่ย จูไคของผมนะ เนี่ย นิสัยกล้าหาญใช่ไหม ดู skill ด้านล่างนิสัยครับ มันจะเป็นอะไรครับ เป็นรูปเหมือนกลีบดอกไม้นะ สีชมพู แล้วพอมาดูไอ้ตัวนี้ครับ มันเหมือนกันนี่หว่า นี่มาดู ตัวนี้ดีกว่า เนี่ยเห็นไหม skill มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นรูปคน น่ะ เห็นไหม มันเป็นรูปคนไปแล้วครับ อันนี้นิสัยร่าเริง Special Attack -10 Speed บวก10นี่ครับ นิสัยจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือผมจะจับมาหลายตัว ถ้าใครจะเอานิสัยเหมือนผมก็ได้นะ นิสัยของผมคือกล้า ถ้าเป็นจูไคของผมอะ นิสัยคือนี่ครับ กล้าหาญ กล้าหาญนะ ไม่ใช่กล้าธรรมดา กล้าธรรมดามันบวกหน่อยเดียว กล้าหาญ เห็นไหม Attack ผมบวก10อะ แต่จูไคอะ แนะนำให้บวก speed มันนะ ใครชอบนิสัยโบราณเนี่ย special attack บวก10นี่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมแนะนำเหมือนกันว่าเนี่ย นิสัยโบราณน่าจะดี หรือร่าเริง ร่าเริงก็ดีนะ มีพี่คนหนึ่ง cast อะแล้วใช้อะแล้วใช้ไปดีมากเลย มุทะลุ นี่ท่านอาจจะเห็นว่า stat มันไม่บวกมันไม่เพิ่มก็คือมันดีอยู่แล้วอะ นี่ครับร่าเริง เห็นไหม ที่พี่เขาใช้อะ เนี่ยแหละ ร่าเริง Special Attack ก็-10 Speed บวก10ก็ จูไคนี่เป็นพวกสาย speed นะ speed นี่ก็คือมันทำให้ turn เราไวขึ้นครับ ไม่ใช่ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วต้นคลิปก็คือ ถ้าจูไคเราโจมตีไปเนี่ย เราไม่ต้องรออีก turn นึง มันก็จะโจมตีต่อได้เลย นี่คือข้อดีของ speed นะ ผมจะมาบอกนี่ครับ โหมดฝึกครับ โหมดฝึกที่ผมไม่ได้บอกเมื่อวานก็คือ นี่ครับ ที่ต่อสู้กับเทรนเนอร์อื่นน่ะ ต่อสู้กับเทรนเนอร์อื่นน่ะ ถ้าท่านมองไปนู่นน่ะ มุมซ้ายบน มุมซ้ายบนนะ ล่างเพชรเราอ่ะ นั่นแหละ มันจะเขียนอันดับผมอยู่ที่ 1,260 แล้วท่านเห็นว่าได้รับรางวัล 10,000 ทอง 60 เพชร แล้วก็ 120 เหรียญอะไรเนี่ยแหละ ท่านอาจจะสงสัยว่ามันทำอะไรได้ มันคืออะไร ก็คือน่าจะประมาณดึกๆมั้ง แล้วเราจะได้เพชรอันเนี้ย หรือไม่เราก็ ต่อวันน่ะ วันหนึ่งเราก็มันจะแจกให้เรา 60 เพชร ถ้าเราสู้ไปเรื่อยๆ มันเพชรมันก็จะเพิ่ม มันเป็นรายวันนะครับ มันจะได้รายวันนะ ก็คือถ้าผ่านวันเนี้ยไปอ่ะ แล้วพรุ่งเนี้ย ผมจะได้รับจดหมาย แล้วผมจะได้รับ 60 เพชร 10,000 ทอง แล้วก็ 120 อันนี้ ถ้าผมสู้ไปเรื่อยๆ เพชรผมก็ยิ่งเพิ่มนะ แต่หลังๆนี้ผมสู้ยากมากเลย เพราะไอเนี้ยพลังต่อสู้ผม 48,000 เอง ของพวกเขา 5-6 หมื่นนะ นี่ครับ ถ้าท่านสงสัยเนี่ย โปเกมอนเนี่ย เอาเป็นจูใครนะ อันนี้บวก 5 แล้ว ท่านเห็นไหมว่ามันมีหลอดอะไรอยู่ เนี่ย คืออันนี้ค่าพลัง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็คือรวม ท่านอาจจะสงสัยเนี่ย บัตร EXP เนี่ย มันทำอะไรได้ มันไม่ใช่เพิ่มค่าอัพเลเวลแบบนี้นะ ไม่ใช่ EXP อันนี้แล้วนะ มันจะมีโปเกมอนเห็นไหม โปเกมอนที่เราจับได้อะ ถ้าเราไม่ใช้เห็นไหม ใช้ไปครั้งหนึ่งเนี่ย เห็นไหม หลอดมันจะบวกใช่ไหม เห็นไหม กลายเป็นบวก3แล้ว เลขมันจะเป็นบวก3อันนี้มันคือยังไง ก็คือเวลาเราไปจับโปเกมอนมาแล้ว ถ้าเราไม่ใช้อ่ะ เราสามารถเอามาบวกได้ แต่เสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะ แนะนำให้ใช้บัตร EXP ครับ ไอ้บวกตรงนี้มันดียังไงเหรอ มันก็คือ เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูแล้วกัน ไม่เอา เอาเนี้ย ผมบวกนะ เมื่อกี้ผมบวก2อันนี้อัพไปบวก3มา นี่ครับ ท่านเห็น stack ไหม life นี่ขึ้นถึง 139 บวก 139 อ่ะ นี่แค่อัพไปเวลเดียวนะ เนี่ย อัพไปเวลเดียวอ่ะ stack เพิ่มพูนมาก แนะนำครับ ให้หาบัตร EXP เนี่ย เดี๋ยวผมไปหาให้ดู มันจะเปิดตอนเวลอะไรเนี่ยแหละ ผมก็จำไม่ได้แล้ว นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ ประจนภายนอกเนี่ย ที่ผมหมุนอยู่เนี่ย ก็คือเนี่ย เข้าไปแล้วใช่ไหม มันจะเป็นแบบนี้ เอ้า ทำไมไม่เห็นมีบัตร EXP ก็คือท่านเห็นร่างกากบาทไหม มันจะเขียนที่ฝังศพใช่ไหม ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ฝังศพ ถ้าเราไปมโนภาพถ้ำอะไรเนี่ย เนี่ย เห็นไหม มันจะมี เนี่ย แล้วมันก็มีบอกว่าแนะนำพลังต่อสู้ว่าเท่าไหร่เราถึงจะถึงระดับ C นี่ก็ แนะนำพลังต่อสู้ 7,990 ก็คือเนี่ยเราใช้พลังงาน 10 ด้วย ก็คือเราเล่นไปก็ได้บัตร EXP เหมือนกันแต่มันจะได้น้อย อันที่2ครับระดับ B ครับที่ผมเล่นผ่านไปแล้วก็คือเนี่ยแนะนำ 17,110 นะ ก็แนะนำพลังต่อสู้นะ ใช้พลังงาน 15 แต่ได้ของรางวัลเยอะเยอะขึ้นมากว่าระดับ C แล้วเวลาเราเล่น4ดาวก็เหมือนดาบธรรมดาครับเราได้10เพชรด้วยแนะนำให้4ดาวนะผมจะเล่นระดับ B ให้ดูแล้วกัน ระดับ B นะผมเข้าแล้วนะ นี่คือวิธีการหาบัตร EXP ครับเพื่อเอาไปอัพโปเกมอนเรา แนะนำให้หาบัตร EXP นะ เพราะมันจะดีแล้วมันเนี่ยผม speed boost ให้ไคจูแล้วกัน บัตร EXP เนี่ยคือมันใช้ไปแล้วอ่ะมันก็คุ้มนะ ก็คือมันคุ้มมากด้วย ลิซาดอนผมนะพอกลายเป็นเนี่ยลิซาดอนแล้วอ่ะที่ต่อครั้งนี้กลายเป็นลิซาดอนแล้วอ่ะนี่มันจะมี skill บินเข้ามาครับทุกท่านอาจจะสงสัยว่ามันคือ skill อะไรพอใช้ไปเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นลูกศรลงแล้วมันจะไม่แรงผมใช้ให้ดู นี่เห็นไหมแล้วมันจะบินขึ้นไปใช่ไหมบินขึ้นสูงเวลาตัวไหนโจมตีมาก็คือมันจะโจมตีแล้วมันจะหลบหลีกก็เหมือนมันอยู่บนฟ้าแล้วโจมตีมันไม่โดนนั่นเอง นี่คือ skill บินของมัน เข้าใจแล้วนะ skill ของลิซาดอนมีแค่นี้แหละก็คือบินเข้าขึ้นไปนะแต่ถ้าเป็นธาตุไฟกันเองก็อาจจะโจมตีเข้าอยู่ แนะนำนะ ใช้ท่าไม้ตายอย่างที่ผมบอกเมื่อมีโอกาสนะ เห็นไหมเราก็ได้4ดาวเราก็คุ้มด้วยเนี่ย เห็นไหมได้บัตร EXP 2อะเนี่ยระดับ B เนี่ยยังไม่เปิดกล่องนะเปิดกล่องเห็นไหม3ดาวก็ได้มาอีก2แนะนำให้เก็บไปเรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหมได้2เพชรด้วย เก็บไปเรื่อยๆครับแล้วก็เอาไปอัพโปเกมอนของเรา หรือถ้าไม่อยากหาเราก็ไปหาจับนะเดี๋ยวผมจะรีวิวว่าจับโปเกมอนยังไงเนี่ย part หน้าละกัน จะรีวิวว่าจับยังไง ถ้าผมแนะนำนะถ้าผมอยากจะจับผมจะจับร่างแรกของจูไคนั่นเอง ผมจะจับบ่อยมากแต่มันจะจับยากมากนะแต่ตัวเนี้ยมีคนใช้บ่อยมากเนี่ย ตัวเนี้ยแหละเนี่ยนี่คือจูไค มีภาคหนึ่งที่มันพัฒนาร่างเมกาได้แต่สงสัยเขาจะยังไม่เอาเข้ามาหรือว่าเขาจะไม่มีนะ ถ้ามีก็ดีนะเนี่ยจูไคอ่ะ ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ แนะนำให้เน้น speed นะไอตัวเนี้ย แนะนำให้เน้น speed ผมบอกแล้วนะ ส่วนอาวุธผมจะบอกอีกทีเนี่ยมันพอคลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอาวุธเนี่ยด้านล่าง ไอคอน skill เนี่ย นี่คือ Electric Ball +2 มันแนะนำให้ใส่กับพิกาจูหรือธาตุสายฟ้า นี่ผมก็ใส่ตัวนี้เข้าไปมันเป็นธาตุไฟฟ้าเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม Attack บวกตั้ง142ก็ถือว่าดีนะพิกาจูผมก็ใส่นี่ มันคลิกผสมได้ด้วย ผมจะอธิบายสำหรับผสมอีกทีนะ ก็คือนี่ครับ สมมุติเอา Electric Ball แล้วกัน เห็นไหมตอนมันบวก1มันต้องใช้ธรรมดาใช่ไหม ต้องใช้ธรรมดา2อัน ถ้าจะบวก2ล่ะเราต้องใช้นี่ บวก1 2อันถ้าเราจะบวก3ล่ะเราต้องใช้บวก2 2อันเราก็เพิ่มไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหม พอจะบวก4เราต้องใช้บวก3 2อันก็ใช้อย่างละ2อันนะบวกไปเรื่อยๆแต่ก็เสียตังค์เยอะอยู่ พอเข้าใจนะ อันนี้ผมเปิดเวล35ค่าความสนิทผมอัพไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน ดีนะไอ้ตัวเนี้ย แต่ผมจะเอาไอ้นี่ครับ ผมรอมันเวล36กับจูไคครับ นี่ ผมรอมันเวล36เท่านั้นแหละ เห็นไหม รีวิวกัน แค่นี้ก็พอมั้ง โหมดฝึกมีอะไรก็รู้แล้วนะ คลิป part หน้าผมจะ มาสอนจับโปเกมอนละกันมันเปิดเวล18นะ ผมสอนเก็บบัตร EXP ไปแล้วนะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูก็ได้ ไอตัวนี้มันบวก5อยู่แล้วกดที่ฝึกเหมือนเดิมครับ บวกไอตัวนี้เราใช้ได้แค่4อันนะนี่ครับ เห็นไหม4อันก็ถือว่าคุ้มนะ เราจะใช้ตัวอื่นไปด้วยก็ได้ นี่ครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้โปเกมอนนะเพราะเก็บไว้ปั้นตัวดีกว่า นี่บวก4นะบวก4เห็นไหม stat attack บวกตั้ง66อ่ะดีกว่าอัพ skill หรืออัพเวลเยอะเลย แนะนำให้ไปเก็บบัตรมาอัพนะ บวก10นี่ก็น่าจะโอเคอ่ะน่าจะ work เลยอ่ะ ก็น่าจะ ถึกบึกบึนเลยอ่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเช่นเดิมครับขอบคุณครับ
We ain't ever getting.